จับตาแมท ภีรนีย์โพสต์สาดแคปชั่น in love ถี่ๆชาวเน็ตแซวได้กลิ่นความรัก ต้องบอกเลยว่าถูกจับตามองความสัมพันธ์มาพักใหญ่สำหรับสงกรานต์เตชะณรงค์แมท ภีรนีย์ว่าเลิกกันแล้วหรือไม่ เพราะช่วงหลังดูเหมือนว่าทั้งคู่จะไม่มีรูปคู่ด้วยกันมานาน ก่อนที่จะช็อกทั้งวงการเมื่อแมท ภีรนีย์นั้น ได้ประกาศปิดฉากรักสงกรานต์เพราะปัญหาสะสม และล่าสุดหลังเป็นโสดเต็มตัวแมท ภีรนีย์ก็ได้โพสต์สาดแคปชั่นมีนัยหวานถี่ๆชาวเน็ตได้กลิ่นความรัก จับตา เปิดตัวมีรักใหม่หรือไม่ โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุแคปชั่นในช่วงที่ผ่านมาดังนี้ ขอหอมได้ไหม ในฐานะแฟนก็ได้ เบื่อหมอนอยากนอนบ้านเธอ จะให้ไปจังหวัดอื่นได้ไงก็ยังชอบอยู่เลย และล่าสุดเธอนั้นก็ได้สาดความหวานใส่ไม่ยั้ง โดยเธอได้โพสต์แคปชั่นว่า หน้าไม่หวาน แต่ปากไม่แน่ ชิมไหม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ